ใส่ user ID ใส่ password นะครับ แล้วก็เลือกภาษาที่เราต้องการ โดย IDYLPM สามารถสวิตช์ใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Login เมื่อกดปุ่ม Login IDYLPM จะเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ถ้าผู้ใช้งานมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้งานได้หลายๆ sub-site ในบริษัทเดียวกัน ระบบก็จะถามว่าท่านต้องการเข้าไปใช้งานที่ sub-site ไหน ให้เราเลือกที่ต้องการและคลิกเข้าไป ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนะครับ การใช้งานหน้าจอก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่เราต้องทราบในเบื้องต้นก่อนนะครับบนหน้าจอ IDYLPM เนี่ยด้านขวามือจะเห็นชื่อของ site หรือ Company Name นะครับที่มีสิทธิ์เข้ามาใช้งานซอฟต์แวร์ ถัดไปจะมีเครื่องหมายตั้งนะครับแนวตั้งกั้นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นในกรณีที่ Company นี้มีหลายระบบ จะโชว์ site ที่ท่านล็อกอินให้เห็น ถัดไปก็คือ User ID ที่ล็อกอินเข้าไปใช้งาน ด้านขวามือที่เป็นรูปเฟือง ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับ log out ออกจากระบบนะครับตอนที่กดปุ่ม log out เนี่ยระบบจะโชว์ให้เห็นก็คือ IDYLPM ที่ท่านใช้ตอนนี้เป็นเวอร์ชันอะไร expire วันหมดอายุเมื่อไหร่ แล้วพื้นที่ที่ใช้งานเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูนะครับเมนูของ IDYLPM เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มถ้าเราคลิกเครื่องหมายบวกระบบก็จะ expand ขยายเมนูออกมา เมนูแรกคือการบริหารงาน ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารงานบำรุงรักษานะครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างตารางข้อมูล เช่นหน่วยงาน ปัญหาสาเหตุ การแก้ไข การสร้างอุปกรณ์นะครับ ถ้ามี Standard Job ก็สร้างงานมาตรฐานหรือ Standard Job เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ประเภทเดียวกัน การทำข้อมูล PM ทำแผน PM แล้วก็การออกงาน PM นะครับแจ้งซ่อมนะแจ้งปัญหาใบสั่งงานซ่อม ส่วนอีก 2 เมนูเป็นเมนูเสริมที่ช่วยในการทำงาน เช่น Multi Work Order Update หมายความว่าในกรณีที่เราต้องการอัปเดตสถานะต่างๆ ของใบสั่งงาน เช่นต้องการจ่ายงานนะครับ หรือการวางแผนงานหรือปิดงานทีละหลาย ๆ ใบ เราสามารถใช้เมนูนี้ได้นะครับ Service Request นี่จะใช้กับการบริหารงาน Service Management นะสำหรับบริษัทที่รับอุปกรณ์เข้ามาซ่อมนะครับ ถัดมาก็คือเมนูการบริหารทรัพยากรนะก็จะเป็นเรื่องของอะไหล่นะเริ่มแต่การสร้างข้อมูล master ของอะไหล่การรับจ่ายอะไหล่แล้วก็การตั้งยอดนะครับเมนูเรื่องรายงานและการวิเคราะห์จะมีอยู่ 4 เรื่องก็คือเรื่องของ dashboard เรื่องของคิวหรือว่าข้อมูลหลายมิตินะครับเป็นอันนี้เราเรียกว่าเป็น multi dimensional report view คือ data set สำหรับตั้งคำถามนะฟิลเตอร์ข้อมูลดูข้อมูลที่ใช้อยู่ประจำประจำ Reliability Analysis ก็คือการวิเคราะห์ reliability ของอุปกรณ์ในระดับ field mode นะครับในส่วนการจัดการระบบเนี่ยก็มีตั้งแต่การ config นะครับการ set up ต่างๆ ข้อมูลที่จะใช้งานการ import ข้อมูลแล้วก็เข้าไปในระบบโดยที่ไม่ต้องนั่งคีย์ทีละรายการนะครับส่วนรายงานเนี่ยจะเป็นเมนูของแอดมินของ PM ที่เข้าไปใช้ในกรณีที่ผู้ใช้งานเนี่ย ให้ทำรายงานเพิ่มเติมนะครับ อันสุดท้ายคือเรื่องของการ support นะ support ก็จะมีคู่มือการใช้งาน เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเข้าไปดูได้นะครับ หรือว่าการแจ้งปัญหาในการใช้งานนะครับ ซึ่งปกติก็มักจะ เข้าไปใช้ Line Official ในการแจ้งปัญหาครับ ทีนี้บนเมนูเนี่ยในเมนูต่างๆเนี่ยเราจะเลือกเมนูที่สำคัญนะครับที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยมาเป็น shortcut เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าใช้งานผ่านทางเมนู หรือเข้าใช้งานผ่านทาง shortcut ต่างๆ ได้นะครับด้านบนจะมีคำว่า site นะฮะ site ก็คือ site ที่อยู่ภายใต้นะครับ เราเข้ามาใช้งานเราเลือก site demo แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลใน site อื่นๆได้นะครับ ถ้าเรามีสิทธิ์ในการเข้าไปใช้งานนะครับ